บัที่18ภาวดพวิหารภาวนาวงเล็กเมตตาใหญ่เอวเมสุตังเหตุกังสมยังภักวาสวัสดียังวิหารติเสตวะเอนอนาสปิติกาาัสสะอรเมตตาโรโคภกวาภิกขุภัตตาปันอมันเตสีภิกขโวติ पाठान तेरी ते तेरे को पवतो बच्चा सोतों पशु ऐतास वचा में ताजवी को वेज तो विमुति या सेविता या पविता या पामुधित करता या अजनी करता या वटु करता या अनुहिता या पलिचिता या सुसमाला ताया एकाला ताया संसार पाती कंसार करते में एकासस सुकंसु पति सुकंपति पुरुषती नपा पकंसु पिनां पस्ती मनुष्य नं वियो อตานิอปติเวสันโตพะมะโลคุปะโคโหติเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยัสสีวิตายะภาหุนิกะตายะยานิกะตายะวะตุกะตายะอนุจิตายะปะริจิตายะสุขะสัมปะทายะเอเมเอกาทะตะนะสังฆาปฏิคังขาอะธิอโนทิโสปะระณาเมตตาเจโตวิมุตติอะธิอโนทิโส कति हाँ का ली अनुपोति सौ पर नामेता तो विमुति कति हाँ का ली तीसा पर तो विमुति पंच हाँ का ली अनोति सौ तो विमुति सत हाँ का ली ओति सौ तो विमुति दस हाँ का ली तीसा पर तो विमुति कदम ही पंच हाँ का ली अनोति तो विमुति सफेद सता अवेला अभ्यास अभिचारिका सुखी तरह को सफे पना अवेला अफे अभिशा निखा सुखे तरंग भदे हाँ तो सफे पुता अवेला अफे अभिशा निखा सुखे तरंग बधन तो सफे पुखला अवेला अफे अभिशा निखा सुखे तरंग बधन तो सफे अत्ता फवा पड़िया पना अवेला अफे अभिशा निखा सुखे तरंग बधन तो ते इमे ही कले ही अनोरी सो

अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है सफेद रखे निजा थी अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है तनाव सफेद पुला मजा अनुई अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है तनाव सफेद पची मजा अनुई अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है तनाव सफेद उतर जा अनुई अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है तनाव अवेला अभी अभिचार निखा दुखी है अवेला अप्य विचार निखार दुखिए तनंग बढ़िया तो सफ़े सता अवेला अप्य विचार निखार दुखिए तनंग बढ़िया तो सफ़े उतार थी या या ती साया पना अवेला अप्य विचार निखार दुखिए तनंग बढ़िया तो सफ़े बच्चे मिया ती पना अवेला अप्य विचार निखार दुखिए तनंग बढ़ि

เภีุรัตทิมายาทิสายาปูตาอาเวลาพระเจ้าบิชานิค้าทุกีตันังเป็นหัตุสเพปักชิมายาทิสายาปูตาอาเวลาพระเจ้าบิชานิค้าทุกีตันังปปริหัตุสภีอุตระย่าทิสายาปูตาอาเวลาพระเจ้าบิชานิค้าทุกีตันังปปริหัตุสภีรักยินยาทิสายาปูตาอาเวลาพระเจ้าบิชานิค้าทุกีตันังปปริหัตุสภปุรัตทิมายาอนุวิสายาปูตาอาเวลาพระเจ้าบิชานิค้าทุกีตันังปปริหัตุ สัพเพระกินายาที่ไซยาปูตาอเวลาอภิญาวิชานิคาสุกีตระนังบป็นทางตัวสภีปุรัติมายะอนุทิสไซยาปูตาอเวลาอภิญาวิชานิคาสุกีตระนังบป็นทางตัวสภีปฉิมายะอนุทิสไซยาปูตาอเวลาอภิอภิญาวิชานิคาสุกีตระนังบป็นทางตัวสภีอุตรายะอนุทิสไซยาปูตาอเวลาอภิญาวิชานิคาสุกีตระนังเวลนทางตัวสภีระกินายะอนุทิสไซยาปูตาอเวลาอภิญาวิชาในคาสุกีตระนังบป็นทางตัวสภีเหติมายะที่ไซยาปูตาอเวลาอภิาิญาสเตตตัังบรหวิชาทสยภูตา เอเวลาอภิาบิชาในคาสุกตตรังบนาตูสเีปุรัิมายะที่สายะปุคลาอเวลาอภิาบิชาในคาสุกต์ตรังบันทาตูสภีบัชวยะที่สายยะปุคลาอเวลาอภิาิชาในคาตุกตตรังบันาตูสภีอุตรายะที่สายะปุคลาอเวลาอภิาิชาในคาสุกตตรังบันทาตูสภีทัคนายะที่สายะปุตา ते सया अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग बन्धतु सभे पुल्लतिमयय अनुविसाय पुखला अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग बन्धतु सभे पछिमयय अनुविसाय पुखला अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग बन्धतु सभे उत्तलयय अनुविसाय पुखला अवेला अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग बन्धतु सभे दक्षिणयय अनुविसाय पुखला अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग अवेला अपय अभिषानिकादुके तनांग बन्धतु सभे เอเวลาอภิญญาวิชานึ่งาสุเกะตระหนักบริหารตัวสเปุรัติมญาที่ศัยยะอัตภาวะปริยาบรราเอาเวลาอภิญญาวิชานึ่งาสิเกะตะนังบัิหารตัวสเปบรัฐธรรมญาที่ศัยยะ

अवेला अभय विचार निखारतुकी तनंबलहां तो सफेद की नज़ा अनुविसाजा तपावा पड़िया बना अवेला अभय विचार निखारतुकी तनंबलहां तो सफेद हिंदी मज़ा ठीक साजा तपावा पड़िया बना अवेला अभय विचार निखारतुकी तनंबलहां तो सफेद उपलीमाजा उपलीमाजा ठीक साजा तपावा पड़िया बना अवेला अभय विचा� สภาอุตรายะทิสเซยะอิทิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสุเกียตะนางบรหัรตุสภาตะเคิยายะทิสเซยะอิทิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสุเกียตระนางบริหางตุสภาปุรัติมายะอนุวิสัยยาอิทิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสุเกียตะนางบริหารตุสภาปชิมายะอนุวิสัยยาอิิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสุเกียตะนางบริหารตุสภาอุตรายะอนุวิสัยยาอิิโยอาเวลาอภิญญาปิชานิคาสุเกียตะนางบริหารตุสภาตะเคิยายะ

तन्नं पठं तो सप्पे अलिया अवेला अपहयपचानिकातपि तन्नं पठं तो सप्पे उतराया अनुसायया अलिया अवेला अपहयपचानिकातपि तन्नं पठं तो सप्पे लक्षिनया अनुसायया अलिया अवेला अपहयपचानिकातपि तन्नं पठं तो सप्पे हतिमेया तिसयया अलिया अवेला अपहयपचानिकातपि अवेल अपजा बि छा तरंगो सफ़े पनलिया अवेला अचा सफ़े उता सॼा अनलिया अवेल अभजा अनलिया

สละบริหารตัวสเปรย์พลัตทิมายาที่สายญาเทวาเอาเวลาอภิเษกบิชานิคาสุเกตสังบริหารตัวสเปรย์บัชิมายาที่สายญาเทวาเอาเวลาอภิเษกบิชานิคาสุเกตสังบริหารตัวสเปรย์อุตรายาที่สายญาเทวาเอาเวลาอภิเษกบิชานิคาสุเกตสังบริหารตัวสเปรย์ลักินยาที่สายญาเทวาเอาเวลาอภิเษกบิชานิคาสุเกตสังบริหารตัวสเปรย์พลัตทิมายาอนุสาวย์เทวาเอาเวลาอภิเษกบิชานิคาสุเกตสังบริหารตัวสเปรย์บัชิมยาอนุสาวย์เทวาเอาเวลาอภิเษกบิชาตัร wawa menjadi saya Dewa อเวลาอาภยญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปยุกลีมาเยอะที่สัจจเทวาอเวลาอาภิญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปยุกละที่มาเยอะทีสัจจมนุษย์เอเวลาอาภิญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปย์วิชามีเยอะทีสัจจมนุษย์เอเวลาอาภิญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปอุตั้ายอย่าทีสัจจมนุษย์เอเวลาอาภิญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปย์รักยินเดียทิสัจจมนุษย์เอเวลาอาภิญญาวิชานิขาตุเกตรั้งนรนหานตัวสเปยุกละที่มาเยอะอน อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปัญหาตัวสเพปัญญายาอนุวิสัยยามนุษย์อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปัญหาตัวสเพอุตรายาอนุวิสัยยามนุษย์อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปัญหาตัวสเพตะเคียนยาอนุวิสัยยามนุษย์อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปัญหาตุสเพเให้ทีมายาที่สายยามนุษย์อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปัญหาตัวสเพอุปนิมายาที่สายยามนุษย์อเวลาอภิญญาวิชานิคาสุเกตตนังปหาตุ सफे पुलाखे में या विनी पाटिका अवेला अभय विचार निकाल के ये बढ़ाना तो सफे पश्चिम में या विनी पाटिका अवेला अभय विचार निकाल के ये बढ़ाना तो सफे उतारे या ठीक विनी पाटिका अवेला अभय विचार निकाल के ये बढ़ाना तो सफे रखे नहीं या ठीक साया विनी पाटिका अवेला अभय विचार निकाल के ये तनाव अवेला अभय विचार निकाल के ये तनाव अवेला अभय विचार निकाल के ये ni अवेला awela apa saja bisa nikah tu pihak tenang berehan tu tapi rakyat ni jauh ni saja widi padika awela apa saja bisa nikah tu pihak tenang berehan tu tapi hati majat ini saja widi padika awela apa saja bisa nikah tu pihak tenang berehan tu tapi upali majat ini saja तो विमुति सफेद संसदनां पीला वंगवचे तो वा पीला नया उपाख्यातंगवचे तो ปลิยุทธานานังอวิเตวะปลิธานนะวิเฮสังวิเชตวะวิเฮสายะสเพสัตตาเวเลนโนห์นตุมาเวเลนโนสุปนโนห์นตุมาทุกีโนทุกิตตาสุหนตุมาทุกีตตาติอิเมหีหีอัตหะกาลหิสเพสัตตาเมตายาติเมตาตังธรรมังเจตายาติติเจโตสภาพพยปาทาปริยุทธานีหิมุจติติวิมุตติเมตตาเจตโตวิมุตติจิติเมตตาเจตโตวิมุตติเมตตาธพรมะ มิหาลภาวนานิติตาโมสิเต้าเทวตาอุโยชนะกัตาทุกขะปตตาจจนิลูกาพยาัตาเันิพยาโสกะปตตาจันิโสกาของตุสเปปิปันิโนเอตาวตาจะแอมห้หิสามประทังคุณจะสามประทังสเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังค nah ัจันตุสัตสายะสีลังคัจจานตุสัพพาภาวนาพิทาตาหงตุคัจจานตุเทวตาคตาสัพพพุทธาพละปตาปจิกานจจะังพลังหันตนัจติชนารักษมันนิมิสัพปโซสัพพพุทธาพละปตาปจิกาัจจะังพลังหันตนัจติชนารักษมันนิมิสัพปโซสัพพพุทธาพละปตถาปจิกาัจจะจังพลังหันตนัจติชนาลักมันมิสัพปโซสัพพพุทธาพละปตถาปจิกาัจจังพลังหันตนาจติชนาลัก สัมมานมิสัพปโซสัพเพพุทธาภละปตตาปฏิกานันจจังพลังหันตนนจติชนาลักษมณมิสัพปโซสัพเพพุทธาภละปตตาปฏิกานันจจังพลังหันตนนจติชนาลักษมณมิสัพปโซสัพเพพุทธาภละปตตาปฏิกานันจจังพลังหันตนนจติชนาลักษมณมิสัพปโซสัพเพพุทธาภละปตตาปฏิกานันจจังพลังหันตนนจติชนาลักษมณมิสัพปโซโดยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานนั้นว่าแห่งความเพียรและอน,นิสงส์แห่งการบูชาพระเจ้าเตลึก และด้วยการสาธยายบทสนมพระสูตรพระบุตรและพระคาถาริยเหล่านี้ขอความสุขวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าอันมีมนาและภรรยาขอให้พ้นจากิดภูเขาทั้งปวงเจริญทั้งรังโลกและทั้งลมขอได้ทุกเจวาร่าทั้งหลายปวดอำุากนานในการสวดาธยายบทและธรรมะเหล่านี้เมื่อนมัวแล้วปวดอำเนืยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้ามีมนาและภรรยาและวันทุ่งมงคลพระพิทาโยสิทธิเปลี่ยนยอดสิทธิเรียงไว้ครบหกแปดตลอดจนวันทุ่งมงคลเมื่วันที่สามสิบชั้นเ่อนให้เปลี่ยนด้วยอนุภาาาพพพแห่งงรรระทธจจสสเเ็อุปก